ครับสวัสดีครับผมก็เด็กเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคาซอยผมออสพลีครับครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิถีชีวิตคนตกปลานะครับครับตอนนี้ผมมาเจอน้องตังอยู่ที่ริมคลอง อ่าแถว ตรงนี้เขาเรียกคลองอะไร
ภาษีเจริญครับ
ภาษีเจริญนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างริมคลองภาษีเจริญนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสอบสัมภาษณ์อ่าน้องตังเขาดูนะครับกับเพื่อนๆนะครับว่าใช้ เหยื่อประเภทไหนและตกปลาชนิดแบบไหนครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับน้องโดนะครับเพราะพอดีน้องตังแกเดินไป ไปเอาเหยื่อนะครับเดี๋ยววันนี้คุยกับน้องโดก่อนนะครับครับน้องน้องโดครับน้องโดใช้เหยื่อประเภทแบบไหนครับในการตกปลา
ใช้ ลูกปลาครับ
อ๋อเป็นลูกปลา
ใช่ครับ
นะครับและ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 เหยื่อเหยื่อที่ใช้เนี่ย เป็นชนิดแบบไหนมั่งที่ที่ที่ตกอยู่เนี่ยเป็นเหยื่อแบบไหน
ตกตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช้ลูกปลาตามคลองเนี่ยช้อนเอา
ปลา อ๋อใช้ช้อนเอา
ใช่ครับ
แล้วก็มาตบแล้วเป็นส่วนใหญ่เนี่ยปลาที่ตบได้นี่เป็นเป็นปลาชนิดแบบไหนครับ
อ่ะ ผมมาตกปลาปลากายปลากายกันครับ
อ๋อเป็นพวกปลากายแล้วก็มีปลาอย่างอื่นบ้างไหมที่ติดมาเนี้ย
ถ้าเป็นเหยื่อลูกปลาก็มีแต่ปลากายกิน
อ๋อครับ ก็จะจะเป็นพวกปลากายน้ำหนักนี่หนักสุดนี่ประมาณกี่โลครับ
ก็ สามสามสี่โลน่ามีได้
สามสี่โล แล้ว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 ใช้อ่าไอ้คันเบ็ดเนี่ย อ่า รับน้ำหนักได้ประมาณกี่โลครับ
ห้าโลหกโลได้วะ
ห้าหกโลเต็มเต็มที่เคยเคยเคยตบได้ใหญ่สุดขนาดไหนฮะ
สองโลประมาณนี้
ประมาณสองโลครับแล้วคันเบ็ดที่แผงวะฮะตัวประมาณเท่าไหร่ฮะ
คันเบ็ดธรรมดาครับไม่ได้
อ๋อธรรมดาตัวตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยประมาณนี้
อ๋อเจ็ดแปดร้อย
ถึงหลักพันผมก็จำไม่ได้
อ๋อครับแล้วแล้วแล้วนี่มามานานยังครับ
ก็มาตั้งตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ
อ๋อนี่นี่มากันกี่คนครับมากับเพื่อนนี่กี่คนครับ
มาสี่คนนะ
อ๋อมาสี่คนอ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้น้องตังก็กลับมาแล้วครับไปเอาเหยื่อกลับมาแล้วครับก็เป็นพวกประเภทปลาตัวเล็กๆนะครับก็เป็นเหยื่อ
ลูกปลานกยูงพี่
เป็นเป็นเป็นปลาใช่ไหมเป็นลูกปลาใช่ไหม โอ้แล้วแล้วแล้วตังนี่เบ็ดของตังนี่ใช้ น้ำหนักนี่รับได้ประมาณกี่โลครับ
ประมาณสามสี่โลได้พี่
อ๋อสามสี่โลได้เนาะ แล้วแล้วแล้วใหญ่สุดนี่ตังเคยเคยเคยรับน้ำหนักตอนได้ใหญ่สุดเท่าไหร่
ประมาณสองโลนิดๆพี่
อ๋อสองโลนิดๆแล้วแล้วแล้ววันนี้ได้ได้อย่างตังยัง
ยังยังครับ
อ๋อยังไม่ได้เพิ่งเพิ่งมากันนะ
ใช่พี่
อ๋อนี่ตังมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ผมมาตอนทุ่มหน่อยๆพี่
อ๋อทุ่มหน่อยๆแล้วนี่ตังมาทั้งหมดกี่คนฮะ
มาหกคนครับ
อ๋อมากันหกคน นี่ก็ยัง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 ไม่ได้ก็คือกำลังรอ
ครับ
รออยู่ แล้วส่วนใหญ่นี่ปลาที่ติดมานี่ก็เป็นปลาชนิดไหนไหนต่างๆอ๋อวันนี้ปลากายอย่างเดียวเลยก็เลยต้องเอาลูกปลามา
วันนี้วันนี้มาตกปลากายพี่ ใช่เพราะว่าใช้ลูกปลา ใช่
ถ้าแล้วก็อย่างถ้าเป็นปลาอย่างอื่นนี่ชนิดอย่างอื่นนี่ตังส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรบ้างครับ
มันมีพวกสวายครับสวายปลาดุก
อ๋อพวกสวายปลาดุก
ครับ
ตังอยากจะฝากบอกอะไรกับอ่าคนที่แบบว่าลองตกใหม่ไหมเนี่ย อ่าตังจะฝากอะไรเขานิดนึงได้ไหมฮะ
ก็ถ้าตกก็ถ้าจะตกพวกปลากายก็ต้อง มันมันตกยากอะพี่
ครับ
ใช่มันต้องนั่งดูนั่งดูนานๆนั่งดูทุ่นนั่งดูอะไรนานอะ
อ๋อครับ
กว่ากว่าจะได้
แล้วตังอยากฝากอะไรกับบอกกับน้องมือใหม่เกี่ยวกับอ่าอยากจะตกปลากายอย่างเงี้ยอยากตังมั่งอย่างเงี้ย
ตกปลาดีกว่าติดติดยาพี่ ใช่
<laughs> ดีกว่าติดยาเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับ
เอาเวลาไปตกปลาครับผม
นี่ครับหนึ่งในหกคนครับก็มีน้องเตอร์นะครับตอนนี้น้องน้องน้องเตอร์นี่ส่วนใหญ่ตกปลาชนิดแบบไหน
อืม ปลาตัวเล็กๆครับปลาดุก
อ๋อพวกปลาดุกแล้วแล้วน้องเตอร์นี่ใช้ใช้เหยื่อประเภทแบบไหนครับ
ไส้เดือน
ไส้เดือนแล้วน้องเตอร์นี่ตกใหญ่สุดนี่กิโลประมาณ
ประมาณโลนิดๆ
โลนิดๆนะแล้ววันนี้น้องเตอร์มาตกปลาอะไรครับ
อืมผมไม่ได้ตกครับพ่อตก
อ๋อพ่อตก มากับพ่อเนาะ อ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับเวลาอย่างอย่างน้องโก้นี่ไปไปเอาเหยื่อมาเนี่ยน้องโก้ต้องไปช้อนมาหรือยังไงฮะ
ใช่ครับช้อนในคลองอะครับ
อ๋อไปช้อนในคลองมา
ใช่
เสร็จแล้วน้องโก้ก็ถึงเอามาเอามาเป็นเหยื่อให้กับอ่า
ตกปลากายครับพี่ครับ
อ๋อตกปลากายอีกทีหนึ่ง
ครับพี่ เราก็นั่งเฝ้าครับปั้นเป็น
ครับ
เกี่ยวเป็นพวงแล้วตีเลยครับ
อ๋อเป็นเกี่ยวแต่มาเป็นพวงๆอย่างนี้
เสาหน้านะไม่ใช่เสานี้นะ
ใช่ครับ เราก็นั่งเฝ้า
แล้ว ปลาเหยื่อมันจะกินนี่นานไหมน้องโก้
นานบางทีก็ไม่กินครับ
อ๋อก็ต้องใช้ใช้เวลานิดนึงนะ
เราต้องคอย ใช่ครับปลากายกินยากครับ
อืม กายมันยากจริง น้องโก้มีอะไรฝากกับบอกกับน้องๆมือใหม่ไหมฮะว่าเวลาการตกปลาพวกปลากายนี่ต้องต้องทำไงบ้างฮะ
ไม่มีนะครับ ต้องคอย เราต้องคอยแบบ ดูครับพี่ว่าบางทีมันมีขึ้นหรือไม่ขึ้นครับบางที
อ๋อ
ใช่พี่
แล้วพวกนี้ต้องใช้ความอดทนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ต้องใช้ความอดทนครับ
อืมครับ
วันวันทีตกบางทีก็ไม่ได้พี่บางทีก็ได้ครับบางทีแล้วแต่
ครับ การแล้วแต่จังหวะเนาะ
ใช่ครับพี่
ครับ ขอบคุณมากครับน้องโก้ครับสวัสดีครับ ช่วงวิถีชีวิตคนตกปลานี่ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ